คงต้องเดินหน้าตามหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก็คือแก๊งของนายศรีสุวรรณที่โดนกล่าวหาว่าไปตบทรัพย์เจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะอธิบดีกรมการข้าวเป็นเงินเนี่ย 1.5 ล้านบาทนะครับล่าสุดมีการแฉออกมาอีกว่ามีคนที่อยู่เบื้องหลังนายศรีสุวรรณเป็นอดีตนักการเมืองอักษรย่อปอปลาซึ่งก็สอดคล้องกับตำรวจเลยครับที่เชื่อว่ามีคนอยู่เบื้องหลังของนายศรีสุวรรณแน่นอนขณะที่วันนี้พบว่าบรรยากาศที่บ้านของนายศรีสุวรรณมีแฟนคลับที่ไปเขียนข้อความให้กำลังใจด้วยครับ
ค่ะ
นี่เป็นกระดาษที่คาดว่าเป็นแฟนคลับของนายศรีสุวรรณนี่แหละเอามาแปะติดไว้ที่ประตูหน้าบ้านย่านปทุมธานีเป็นการให้กำลังใจข้อความเนี่ยเขียนด้วยลายมือนะครับลักษณะคือบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมต่อไปพวกที่วางแผนจะมาล้มอาจารย์เนี่ยจะต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุดครับสู้สู้ครับนี่ ทางนี้จากการที่ทีมข่าว MONO29 ได้เฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหวบริเวณหน้าบ้านพักวันนี้ปรากฏว่าเงียบเหงานะครับไม่มีรถเข้าออกบ้านเลยไม่มีใครที่เดินทางมาที่บ้านนี้ด้วย แต่พอไปถามชาวบ้านครับชาวบ้านแถวนั้นให้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมีเรื่องก่อนที่จะมีข่าวเนี่ย ที่นี่มักจะมีคนเดินทางมาบ่อยๆนะมีคนมาหามีรถมาหาแทบทุกวันแต่ชาวบ้านก็ไม่ได้สนใจหรอกว่ามีใครมาหาบ้างเพราะต่างคนต่างอยู่อยู่แล้วแล้วก็มองว่านายศรีสุวรรณเองก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนดังก็ไม่แปลกที่จะมีคนแวะเวียนมาหาที่บ้าน พอเห็นข่าวว่าถูกจับกุมก็ตกใจเหมือนกันครับ
ด้านนายดานุเดชสิริวงศ์ตระกูลที่ปรึกษากฎหมายอธิบดีกรมการข้าวบอกว่าสาเหตุที่อธิบดีและภรรยายินยอมจ่ายเงินให้กับนายสคศาลาเนื่องจากเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานะคะ 2566 เนี่ยมีบัตรสนเท่ร้องเรียนอธิบดีกรมการข้าวเรื่องทุจริตการเบิกจ่ายงบประมาณรัฐ2ครั้งระบุชื่อผู้ร้องก็คือนายสอทำให้ที่ปรึกษาผู้บริหารกระทรวงเรียกอธิบดีเข้าไปชี้แจงซึ่งอธิบดียืนยันไม่ได้ทุจริตหรือว่าทำผิดกฎหมายแต่ที่ปรึกษาแนะนำให้ยินยอมจ่ายเงิน
ครับ
อ้างว่าหากถูกนำเรื่องไปแถลงข่าวจะทำให้เกิดความเสียหายและต้องใช้เวลาตรวจสอบพิสูจน์ความบริสุทธิ์นานถึง2ปี
ครับอ๋อก็เลยแบบอ้างว่าไม่ได้บอกนะเป็นใครแต่บอกว่าเป็นนายสอสลาเนี่ยแหละ
ก็พูดให้เดากันนะคะแล้วก็เล่าต่อนะบอกว่าได้นำเงินไปให้ที่บ้านของนายสคศาลาซึ่งก็มีที่ปรึกษาผู้บริหารกระทรวงไปด้วยระหว่างนั้นก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆจนเพียงพอจึงได้เข้าพบกับตำรวจปปป.จนวันที่ 26 มกราคม 2567 ตำรวจปปป.จึงเข้าจับกุมนายสอโดยมีของกลางเป็นเงินจำนวน 500,000 บาทส่วนกรณีที่นายสอเนี่ยเขาอ้างบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นเงินนั้นนายดนุเดชบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของผู้กล่าวหาว่าจะพูดอะไรก็ได้ นายดนุเดชยังระบุนะคะบอกว่าขณะนี้มีนักการเมืองตัวย่อปอป่าซึ่งเป็นอดีตนักการเมืองแล้วก็เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารกระทรวงเกษตรได้ติดต่อมายังอธิบดีกรมการข้าวรวมทั้งภรรยาเพื่อขอให้ตนเองนั้นยุติบทบาทรวมทั้งพยายามโยงธุรกิจของภรรยาอธิบดีกรมการข้าวที่ประกอบกิจการฟาร์มหมูและฟาร์มไก่ให้ไปเชื่อมโยงกับคดีหมูเถื่อนและตีนไก่เถื่อนด้วย
ครับ
เรื่องถ้า ถามว่าถ้าเกิดทำผิดอ่ะ ผมเป็นนักกฎหมายผมที่ปรึกษา ผมจะแนะนำไม่ทำอย่างนี้เลยเพราะทำอย่างนั้นพวกเขาก็ต้องมาตรวจสอบอยู่แล้วใช่ไหมผมก็ต้องแล้วภรรยาเขาเนี่ยผมดูแลมาตั้งแต่ท่านไม่รู้จักกันโน้น ภรรยาเขาดูแลเรื่องธุรกิจอะไรต่างๆอะครับผมรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนอย่างไร เขาเป็นคนอย่างไรแล้วก็ตามที่บอกว่าไปเปิดบริษัทรองรับการทุจริตที่จะนำเข้าอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยมันไม่มี มีแต่ทำฟาร์มมีแต่ทำฟาร์มอย่างเดียว
ตรงไปตรงมานะ
ตรงไปตรงมาครับ
สิ่งที่ทนายออกมาแฉว่ามีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังนายศรีสุวรรณเนี่ย หรือว่านายสอสารานะฮะ
ค่ะ
มันสอดคล้องกับทางตำรวจครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่เปิดเผยความคืบหน้าในคดีภายหลังการประชุมชุดสืบสวนนานกว่า2ชั่วโมงซึ่งการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยมีความคืบหน้าไปมากโดยเฉพาะคำให้การของอธิบดีกรมการข้าวที่ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากและเชื่อว่าน่าจะมีผู้สั่งการในระดับที่สูงขึ้นไปอีกนอกเหนือจากผู้ต้องหาทั้ง3คน ขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อนยืนยันว่าตำรวจยังต้องการตัวที่เป็นปลาใหญ่มากกว่านี้อีกนะไม่ใช่แค่นี้แต่ไม่ขอระบุนะว่าปลาใหญ่ที่ว่าเนี่ยเป็นนักการเมืองหรือไม่อย่างไรครับ
ว่ายังมี อีกหนึ่งคน คือคนที่ผมบอกว่ามันเป็นขบวนการ ยังมีอีกคนหนึ่งที่ น่าจะเป็นคนให้ข้อมูลเสิร์ฟข้อมูล มาให้กับ ตัวใหญ่ของเรา ในการที่จะไป ดำเนินการร้องในที่ต่างๆแล้วก็คิดว่า มีคนทำมีคนร้องมีคนเคลียร์
ส่วนกรณีที่ในคลิปเสียงสนทนากล่าวอ้างถึงบุคคลอื่นในขบวนการเช่นมีนักข่าวมีตำรวจเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะต้องเรียกมาชี้แจงนะครับอย่างไรก็ตามกรณีพฤติการลักษณะนี้ผู้ต้องหาก็สามารถกล่าวอ้างมีสิทธิ์ที่จะพูดยังไงก็ได้อยู่แล้วตำรวจก็จะรับฟังเอาไว้แต่แน่นอนก็จะดำเนินการไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏครับ
ด้านนางธัญรัตน์ชัยสิริคุณากรภรรยาของนายณัฐกิจอธิบดีกรมการข้าวโพสต์ข้อความผ่าน Facebook หลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมาเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจนานกว่า 11 ชั่วโมงข้อความระบุบอกว่าขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอร้องอย่าให้ข่าวในทางบวกและลบกับทั้งสองฝ่าย เจ้าหน้าที่ทำงานหนักเหนื่อยและนานแล้ว และคิดว่าใครๆที่ยังไม่เข้าใจข้อเท็จจริงของทั้งสองฝ่าย ถ้าคุณไม่แน่ใจอะไรคุณอย่าเพิ่งพูด กลัวว่าพวกคุณกำลังเป็นเหยื่อเสียเอง และที่สุดคือกลัวความไม่ปลอดภัยกับตัวเองและครอบครัว ฝากสื่อและสังคมติดตามเรื่องความปลอดภัยของครอบครัวด้วยนะ วันนี้ตัดสินใจให้ลูกหยุดเรียนกลับมาอยู่บ้านแล้วค่ะ
ส่วนประเด็นที่หลายคนตั้งข้อสังเกตถึงที่มาของรายได้นายศรีสุวรรณจันยานะครับล่าสุดนายภัทรพงศ์สุภักษรหรือว่าทนายอั๋นบุรีรัมย์ยื่นหนังสือถึงปปง.ให้ตรวจสอบทรัพย์สินของนายศรีสุวรรณแล้วเนื่องจากมองว่านายศรีสุวรรณไม่มีอาชีพที่ชัดเจนไม่มีที่มาของรายได้เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วทำให้เกิดคำถามข้อสงสัยครับว่าแล้วเอาเงินมาจากไหนมาซื้อบ้านราคาแพงตั้งสองหลังเลยนะ เนี่ยแหละครับเป็นประเด็นใหญ่ที่คงต้องตามกันต่อยาวๆครับ